สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอยู่ที่ Haddo House ที่แอลลอนนะคะ ทางเหนือของอาบดีนค่ะ อันนี้เป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ ที่ National Trust เขาดูแลอยู่นะคะ เดี๋ยวป้าพาชมวิวที่นี่นะคะ เสียดายใบไม้ร่วงลงไปเยอะเลยค่ะ Hello, this is Haddo House in Ellon, north from Aberdeen. So let's see the view. นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ โน่นค่ะวิว เนี่ยนะคะ สวยงามไหมคะ นี่นะคะบ้าน Haddo House นี่ค่ะ ช่วงนี้เขาปิดนะคะ เข้ามาเดินได้ที่ในสวนค่ะ แต่ในบ้านนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีไวรัสโควิด เขาก็เลยปิด แล้วก็เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยค่ะ นี่นะคะ บ้านเขาหลังใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ต้องเสียค่าเข้าชมนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ จากตัวบ้าน แล้วมองลงไปเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มองลงไป ไกลสุดสายตา เนี่ยนะคะ สวยงาม เสียดายใบไม้ร่วงไปเยอะเลยค่ะ โอ้ถ้ามาอาทิตย์ก่อนนี้ก็ จะสีเหลืองอลามงามเลยนะคะ เนี่ยค่ะบ้าน Haddo House นะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะคะ นี่ค่ะยังมีดอกไม้ ที่เขาปลูกเอาไว้ ยังสวยงามอยู่เลยค่ะ ช่วงนี้ยังไม่มีน้ำค้างนะคะ น้ำค้างแข็งนะคะ ช่วงนี้ยังไม่มี ดอกไม้ก็ ยังดู ดีแล้วก็สวยงามค่ะ เนี่ยนะคะ นี่ค่ะป้ายืนอยู่บน นอกชานบ้านเขานะคะ แล้วก็ ให้ดูว่าวิวเขา สวยงามแค่ไหน เนื้อที่เขากว้างมากเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขาปลูกต้นไม้ไว้เยอะแล้วก็สวยงาม นะคะ เพียงแต่ป้ามาช้าไปนิดนึงใบไม้ก็เลย ร่วงไปก่อน แต่ก็ยังมีต้นอื่นๆที่เขา ยังมีสีสันให้ได้ชมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยว ถ้าหากหน้าร้อน เขาเปิดให้เข้าชม ป้าจะกลับมา ถ่ายทำในบ้านอีกนะคะ สวยงามค่ะที่นี่ อากาศก็ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ